สวัสดีค่ะ หลังจากที่เอและเก๋าพาเที่ยว ได้มาเที่ยวที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่หลายวัน วันนี้ก็ถึงเวลากลับกรุงเทพแล้วค่ะ แต่ก่อนกลับเอขอมาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะคะ และตอนนี้เอก็อยู่ที่วัดโลกโมฬีแล้วค่ะ เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยค่ะ และประตูทางเข้าวัดจะก่อด้วยอิฐ ลักษณะเป็นแบบโค้งมน มีช่องประตูตรงกับพระวิหารไม้ และพระวิหารไม้จะแกะสลักด้วยลวดลายแบบศิลปะล้านนาค่ะ และเมื่อเดินเข้ามาภายในวิหารแล้ว มองขึ้นไปบนเพดานจะเห็นถึงลวดลายการแกะสลักต่างๆอย่างงดงามค่ะ และมีพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ประดิษฐานอยู่ในวิหาร พระพุทธรูปมีนามว่า พระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถ และมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนพระเมารี เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ หลังจากที่เราได้ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินต่อไปยังด้านหลังเพื่อไปไหว้เจดีย์ต่อค่ะ เจดีย์ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นเจดีย์ที่สร้างในปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี ตำนานกล่าวไว้ว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลพระเมืองเกตเกล้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบเอ็ด มีรูปแบบเป็นเจดีย์ทรงปราสาทแบบล้านนาค่ะ หลังจากที่เราได้เขียนชื่อและนามสกุลลงในผ้าห่มองค์พระเจดีย์เรียบร้อยแล้ว เราก็เดินต่อมายังด้านนอกค่ะ แล้วเราก็มาเจอกับตู้หินหัวใจอัญมณีที่มีสีของอัญมณีต่างๆ น้องนกของเราก็มาลองเล่นดูบ้างค่ะ แต่เล่นไม่ได้ค่ะ เครื่องมันแฮงก์เลยอดดูเลยว่าได้หินอัญมณีสีอะไร หลังจากนั้นเราก็เดินไปยังข้างหลัง เพื่อไปไหว้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม และพ่อปู่ภุชงค์นาคราชค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปต่อกันที่หอมณฑปพระนางจิรประภามหาเทวี ซึ่งภายในจะประดิษฐานพระรูปของพระนางจิรประภามหาเทวี ซึ่งคนนิยมมาขอพรในเรื่องของความรัก ให้สุขสมหวังมีความรักที่ยืนยาว ไม่มีอุปสรรค แต่จะมีคำเตือนว่าถ้าไม่รักจริงอย่าอธิษฐาน และถ้าไม่ได้คิดจะร่วมสร้างอนาคตด้วยกัน เพราะไม่อย่างนั้นก็จะต้องอยู่กันไปตามที่ขอนั่นเองค่ะ และที่ไม่มีคู่มาขอพรก็จะได้พบคู่ครอง นอกจากจะขอในเรื่องของความรักแล้ว ยังสามารถขอในเรื่องของการงานการเงินได้อีกนะคะ ออกจากวัดโลกโมลีแล้ว เราก็เดินทางไปวัดเจดีย์หลวงต่อเลยค่ะ เมื่อเราเดินทางมาถึงวัดเจดีย์หลวงแล้ว รู้สึกถึงความงดงามของวิหารมากๆเลยค่ะมองไปทางด้านซ้ายบริเวณด้านหน้าของวัด เราจะพบกับวิหารเสาอินทขิล หรือเสาหลักเมืองเชียงใหม่ เราไปไหว้สักการะกันค่ะ แต่จะบอกว่าผู้หญิงสามารถไหว้ได้เฉพาะด้านนอกนะคะ ห้ามเข้าไปบนวิหารด้านในค่ะ ด้วยเหตุผลว่าเสาอินทขิลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ให้ความเคารพสักการะ และภายใต้เสาอินทขิลบรรจุเครื่องสักการะไว้เป็นจำนวนมาก จึงมีข้อห้ามสตรีทุกชาติขึ้นไปบนวิหารอินทขิล เพราะสตรีมีประจำเดือน มีความเชื่อว่าจะเป็นการลบหลู่และทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของเสาอินทขิล แม้แต่ผู้ชายที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ไม่ควรขึ้นบนวิหารเสาอินทขิล และเชื่อว่าหากมีการฝ่าฝืนจะทำให้บ้านเมืองเกิดเหตุเพศภัยค่ะ เสาอินทขิลของเมืองเชียงใหม่ เป็นหลักเมืองเมื่อครั้งพ่อขุนเมงรายมหาราช สร้างเมืองเชียงใหม่เมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ว่ากันว่าเสาหลักเมืองเป็นเสาแห่งความมั่นคง ตามดวงชะตาที่จะกำหนดความเจริญและความเสื่อมของเมือง ซึ่งในส่วนของตัวเสาหลักอินทขิลนี้ สร้างด้วยไม้ซุงต้นใหญ่ที่ฝังอยู่ใต้ดิน โดยเสาอินทขิลนี้จะประดิษฐานอยู่ในวิหารจตุรมุขทรงไทยหลังเล็ก โดยทุกปีในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม จะมีพิธีบูชาเสาอินทขิล ซึ่งเรียกกันว่าเข้าอินทขิล เพื่อเป็นการบูชาและฉลองหลักเมืองของชาวเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปวิหารหลวงต่อเลยค่ะ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากกว่า หกร้อย ปี ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ สร้างขึ้นมาตั้งแต่รัชสมัยของพระเจ้าแสนเมืองมา กษัตริย์ลำดับที่เจ็ด แห่งราชวงศ์มังราย ไม่ปรากฏปีที่สร้างแน่ชัด สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้น่าจะสร้างในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และมีการบูรณะมาแล้วหลายสมัยค่ะ และภายในวิหารหลวงมีพระอัฏฐารสเป็นพระประธานหล่อด้วยทองสำริดปางห้ามญาติสูง สิบแปด ศอกค่ะ ออกจากวิหารหลวงเราก็เดินไปที่พระธาตุเจดีย์หลวงต่อเลยค่ะ พระธาตุเจดีย์หลวงเริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ สมัยพญาแสนเมืองมา สมัยพญาติโรกราช โปรดให้สร้างเสริมให้มีส่วนสูง แปดสิบ เมตร ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ ห้าสิบหก เมตร ปรับรูปทรงเป็นแบบโลหะปราสาทของลังการูปลักษณ์ทรงเจดีย์แบบพุกาม ดัดแปลงซุ้มตรงสี่มุมของมหาเจดีย์ มีรูปปั้นช้างค้ำ รายรอบล้อมองค์เจดีย์หลวงนั้นมี ยี่สิบแปด เชือก และการสร้างรูปปั้นช้างนั้นเป็นการส่งเสริมกำลังเมืองในทางด้านไสยศาสตร์ เพื่อให้เมืองมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ และที่เราเห็นว่าตรงบริเวณยอดพระเจดีย์หลวงหักพังลงมา ก็เพราะว่าในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบแปด สมัยพระนางจิรประภามหาเทวี เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเชียงใหม่ จึงทำให้ยอดพระเจดีย์หลวงหักพังลงมาค่ะ หลังจากที่เราไหว้เสาหลักเมือง พระในวิหารหลวง และพระเจดีย์หลวงแล้ว ก่อนกลับเอก็ขอเข้าไปหอธรรม และพิพิธภัณฑ์ที่อยู่บริเวณด้านข้างของพระเจดีย์หลวงก่อนนะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเก๋าพาเที่ยวด้วยค่ะ